วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะคะ โดยที่เราต้องแข่งรถให้ได้อันดับหนึ่งถึงจะได้ skin นี้นะคะ ถ้าเราได้ของแต่งรถโอกาสชนะเราก็จะเพิ่มขึ้น ลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีนาทีทองตรงนี้ด้วยนะ มันก็จะลดไปอีก ไปลองสุ่มกันเลยค่ะ เราจะกดสิบครั้งทุกรอบเลยนะ สิบครั้งแรก เราก็ได้อันดับสามนะคะ ไม่ได้ของแต่งเลยสักอัน แล้วก็มีแลกของแต่งตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถเอาเหรียญมาแลกของแต่งหรือว่าจำนวนการสุ่มหรือ skin อื่นๆได้ ก็ต่อเลย อันนี้จะเป็นนาทีทองนะ อันดับเก้า เราก็ได้ของแต่งเป็นเชื้อเพลิงมาหนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไป อันดับสิบห้า เราก็ได้ล้อหน้ามาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราไปกดคูปองเพิ่ม ต่อไปอันดับสิบสี่ ไม่ได้ของแต่งอะไรเลยนะคะ ต่อไปอันดับหก ไม่ได้ของแต่งอะไรเลยนะคะทุกคน สิบครั้งต่อไป อันดับที่ห้านะคะ ไม่ได้ของแต่งเลย สิบครั้งต่อไป อันดับที่สามนะคะ ไม่ได้ของแต่งเลย สิบครั้งต่อไปนะคะ ได้ที่สองนะคะ อืม ของแต่งไม่ออกเลยอะทุกคน ยากนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองกดฟรีหนึ่งครั้งก่อน ไม่ได้ของแต่งเหมือนเดิม แล้วก็สิบครั้งต่อไปรัวๆเลยนะคะ ได้ที่หก ได้ลมยางไนโตรเจนมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีของแต่งทั้งหมดสามชิ้นแล้ว ขาดอีกสามชิ้น สิบครั้งต่อไป ได้ที่สิบเก้า ไม่ได้ของแต่งเลยนะคะ ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็สิบครั้งต่อไป ได้ที่สองแล้วนะคะ ไม่ได้ของแต่งเลยทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูแต้มแล้วกันว่าเราแลกอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราสามารถเอาไปแลกเครื่องยนต์ได้ แลกเครื่องยนต์แล้วกันทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นส่วนแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาสุ่มกันต่อเลยนะคะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะยากมาก ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็กดต่ออีกสิบครั้ง ได้รางวัลที่สี่นะคะ ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงใช้เหรียญแรกก่อนนะคะ ก็จะมีกระจกหน้ารถยนต์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญถึงจะแลกได้ เครื่องยนต์อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นสุดท้ายไม่สามารถแลกได้นะคะ ในนี้ไม่มี ก็คือต้องสุ่มให้เจอ ก็คือสุ่มได้เท่านั้น เดี๋ยวเราไปลองกดกันอีกรอบนะคะ สิบครั้ง ได้ที่สาม ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็มาแลกตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ กระจกหน้ารถ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะ อีกไม่กี่รอบก็น่าจะออกแล้ว เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย อยากให้ออกรอบนี้เลยอะ โอ้ยังได้ที่สองอยู่อะทุกคน ไปต่อ ก็ยังได้ที่สองอยู่อะทุกคน ตอนนี้โอกาสชนะเราคือสูงมากเลยนะคะ แต่ก็คือยังได้ที่สองอยู่ ไปต่อ เราก็ได้รับ skin นาคอสแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแลกท่าเต้นด้วย เรามีเศษเหรียญอยู่นะคะ ก็แลกมาเลยหนึ่งอัน ทุกคนอย่าลืมเคลียร์กล่องจดหมายก่อนเล่นกิจกรรมทุกกิจกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวกล่องจดหมายเต็มแล้วจะไม่ได้รับของนะคะ ที่เหลือเราก็จะแลกเป็นลูกแก้วหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับของกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปกิจกรรมให้ทุกคนฟัง
相手にならない。
สรุปคูปองที่เราเสียไป สี่เจ็ดหกสี่ คูปอง ถ้าเอามาตั้งหน้าล็อบบี้โปรไฟล์ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะคะ ส่วนโมเดลของ skin ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเอามาตั้งข้างหน้า และก็ได้กรอบรูปไม่ขยับมาอีกหนึ่งกรอบนะคะ ส่วนท่าเต้นที่เราแลกมาเราจะลงให้ดูท้ายคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันกิจกรรมหน้านะคะ ถ้ามีโค้ดหรือมีกิจกรรมอะไรดีๆ เราจะรีบมาอัปเดต บ๊ายบายค่ะทุกคน
どこもかしこも次元のち、行け、アレス。次元山。アレス、みんなやっちまえ。余裕だ。アレス、行くぞ。